เรื่องราวของ The Watcher หรือผู้เฝ้ามอง เป็นหนึ่งในตำนานที่หลอนที่สุดในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะในเมืองเวสต์ฟิลด์รัฐนิวเจอร์ซีย์ซึ่งเริ่มต้นจากครอบครัวหนึ่งที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านใหม่ ที่ดูเหมือนจะเป็นบ้านในฝันสำหรับพวกเขา บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในย่านที่เงียบสงบ สวยงาม และเต็มไปด้วยบ้านที่มีความเก่าแก่และประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่สิ่งที่ครอบครัวนี้ไม่รู้คือ บ้านหลังนี้มาพร้อมกับความลับที่น่าสยดสยอง และมีตำนานที่ไม่สามารถลบล้างได้ เมื่อพวกเขาตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ พวกเขาไม่รู้เลยว่าการย้ายเข้ามาที่นี่จะนำพาพวกเขาไปสู่ความหลอนที่ไม่มีวันจบสิ้น หลังจากที่ครอบครัวนี้ย้ายเข้าไปในบ้าน พวกเขาเริ่มได้รับจดหมายแปลกๆ โดยจดหมายฉบับแรกที่มาถึงนั้น เขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคยกับคำว่า ฉันกำลังเฝ้าดูคุณ พวกเขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่ง และคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่น ๆ หรือการหลอกลวงจากใครสักคน แต่จดหมายฉบับต่อๆมาเริ่มมีข้อความที่ชัดเจน และขู่ให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น ข้อความในจดหมายเริ่มระบุรายละเอียดเกี่ยวกับครอบครัวที่พวกเขาไม่เคยบอกใคร เช่นคุณมีสามลูกใช่ไหม หรือฉันเห็นคุณเพิ่งปรับปรุงห้องนอนของลูกๆ ทำให้ครอบครัวนี้เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติอย่างรุนแรง พวกเขาเริ่มสงสัยว่าใครคือผู้ที่ส่งจดหมายเหล่านี้ และเริ่มพยายามหาคำตอบโดยการติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มสืบสวน พวกเขากลับพบว่าจดหมายถูกส่งมาจากที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของครอบครัวนี้เลย นักสืบจึงเริ่มสืบหาความจริงและถามชาวบ้านในย่านนั้น แต่ทุกคนบอกว่าไม่มีใครรู้จักผู้ที่อ้างตัวว่าเป็น The Watcher หรือผู้เฝ้ามอง และไม่มีใครเห็นบุคคลดังกล่าวมาก่อน ความน่าสยดสยองเพิ่มขึ้น เมื่อจดหมายที่มาถึงหลังจากนั้นเริ่มกลายเป็นการคุกคามที่ชัดเจนมากขึ้น บ้านหลังนี้เป็นของฉัน หรือคุณไม่ควรอยู่ที่นี่ บางจดหมายยังระบุถึงสิ่งต่างๆ ที่ครอบครัวทำในบ้าน รวมถึงการปรับปรุงหรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในแต่ละห้อง สิ่งเหล่านี้ทำให้ครอบครัวเริ่มหวาดกลัวมากขึ้น จนไม่กล้าออกจากบ้านในเวลากลางคืน เหตุการณ์เริ่มทวีความน่ากลัวมากขึ้น เมื่อครอบครัวเริ่มเห็นเงาของบุคคลที่แปลกประหลาดในบริเวณบ้าน ในบางคืนพวกเขาจะเห็นคนแปลกหน้า หรือบุคคลที่ไม่คุ้นเคยยืนอยู่ใกล้ๆหน้าต่าง หรือมองมาที่พวกเขาผ่านกระจกในตอนกลางคืน ความรู้สึกที่ถูกจับตามองทำให้พวกเขาเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างยิ่ง และหวาดกลัวว่าอาจมีคนแอบเข้ามาในบ้านของพวกเขา ครอบครัวเริ่มตัดสินใจที่จะขายบ้านและย้ายออก แต่ก่อนที่พวกเขาจะสามารถทำการขายได้ พวกเขาก็ได้รับจดหมายฉบับหนึ่งที่บอกว่า อย่าทำมันเลย บ้านหลังนี้ยังคงเป็นของฉัน ทำให้พวกเขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะย้ายออกไปจากบ้านหลังนั้นในที่สุด แม้ว่าจะมีการสืบสวนและการพยายามตามหาผู้ที่ส่งจดหมาย แต่ก็ยังไม่มีการพบตัวผู้ต้องสงสัย จนถึงทุกวันนี้ ตำนานของ The Watcher ก็ยังคงอยู่ในใจของผู้คนในเวสต์ฟิลด์และบ้านหลังนั้นก็ถูกทิ้งร้างโดยไม่มีเจ้าของใหม่เข้ามาอยู่ แม้ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นตำนานที่ยังคงไม่ได้รับการไขข้อสงสัย แต่ความหลอนและความขนลุกจากเรื่องนี้ยังคงหลอกหลอนผู้คน และทำให้ใครหลายคนกลัวที่จะซื้อบ้านใหม่ โดยไม่ระวังว่าอาจจะมีใครบางคนที่คอยเฝ้าดูพวกเขาอยู่ในเงามืด